สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงกล้องแอคชั่นนะครับ3ตัวนี้คือกล้องแอคชั่นที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง และมีจุดโดดเด่นตรงไหนบ้างในแต่ละรุ่นแต่ละตัวนะครับ ซึ่งเราจะเทียบกันแบบสรุปๆนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการข้อมูลแน่นๆ อยากเห็นรีวิวเต็มๆ อยากเห็นไฟล์ตัวอย่างเยอะๆนะครับ ก็ไปดูกันในรีวิวที่พวกเราเคยทำเอาไว้ได้เลยนะครับ มีทำเอาไว้ทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ลิงก์จะอยู่ด้านใต้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ มาเริ่มดูกันที่อย่างแรกเลยก็คือดีไซน์และรูปแบบการใช้งานนะครับ คือ 3 ตัวนี้มันมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ ก็คือ GoPro เนี่ยมันจะดูเป็นกล้องที่พื้นฐานที่สุดแล้วครับ มันคือกล้อง Action Cam แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยที่คือแค่เห็นหน้าตาเราก็พอจะดูได้แล้วว่ามันแบบใช้งานยังไงอะไรเงี้ย คือฉะนั้นสำหรับ GoPro เราจะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมากนักนะครับ แต่ว่าส่วนของ DJI กับ Insta360 ตัว One RS เนี่ยมันนำเสนอความเป็นกล้องแบบ Modular ก็คือตัวกล้องเนี่ยมันสามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มความสามารถได้นะครับตามโมดูลต่างๆ ที่เรานำมาประกอบเข้าไว้ด้วยกันเนาะ อย่างเช่นใน DJI Action 2 เนี่ยตัวกล้องจริงๆ มันจะมีขนาดที่เล็กกว่า GoPro มากๆเลยนะครับ ซึ่งนั่นเนี่ยเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้ Action 2 เนี่ยมันสามารถจะติดเป็นอุปกรณ์สวมใส่ชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับ อย่างเช่นการแบบติดอยู่บนเสื้ออะไรทำนองเนี้ยนะครับ ส่วนการต่อ mod ต่างๆของ Action 2 เนี่ยมันจะอาศัยการเป็นแม่เหล็กดูดติดกันนะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ตามตัวนะครับ แล้วก็ ตัว mod ต่างๆ ก็จะมีแม่เหล็กมาดูดติดกัน แล้วก็มีสลักล็อกอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนะ ซึ่งจากตอนที่พวกเราเคยรีวิวนะครับ ตอนนั้นผมได้ลองเนี่ยมันล็อกติดแบบแน่นแน่นดีมากๆเลยนะครับ ตัวระบบของ Action 2 เนี่ย แล้วก็ หนึ่งใน mod ที่เราสามารถจะซื้อมาพร้อมกล้องได้เลยก็คือโมดูลหน้าจอเสริมนะครับ ที่จะช่วยให้เรามีหน้าจอ 2 ด้านนะที่เอาไว้ดูได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ รวมถึงมันจะมีแบตเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็ช่องใส่ micro SD card นะครับที่โมดูลตัวนี้นะ เนื่องจากว่าคือที่ตัวกล้องเองโมดูลของกล้อง Action 2 เนี่ยมันไม่ได้มีช่องใส่การ์ดนะครับ Action 2 เนี่ยมันอาศัยใช้ความจำในตัวที่มีขนาด 32 GB นะครับ ซึ่งหักจากระบบ OS ต่างๆ แล้วมันจะเหลือประมาณสัก 20 กว่าๆ เท่านั้นเอง แต่การต่อโมดูลของ Action 2 เนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่ามันจะเกิดข้อจำกัดคืออย่างโมดูลที่เป็นจอเสริมหรืออะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะกันน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต่อโมดูลเข้าไปมันจะลงน้ำไม่ได้ การจะเอากล้องลงไปใต้น้ำเนี่ยจะลงได้เฉพาะโมดูลที่เป็นกล้องเท่านั้นนะครับที่สามารถจะกันน้ำได้ ส่วน Insta360 One RS นะครับเป็นกล้อง modular ที่เป็นมาตั้งแต่ตัว One R รุ่นที่แล้วแล้วนะครับ มันนำเสนอความเป็น modular เนี่ยได้อิสระแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็น modular ที่ดีกว่า DJI ซะอีกนะ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะทำมานานแล้วด้วยแหละ คือเราสามารถจะเลือก mod ต่างๆ ได้หลากหลายแบบนะครับ อย่างเช่นเราสามารถจะเลือกกล้องเป็นกล้องแบบปกติก็ได้ เป็นกล้อง 360 ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นกล้องเซนเซอร์ใหญ่ 1 นิ้วเพื่อเน้นคุณภาพหน่อยก็ได้นะครับ จะใช้แบตที่มีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งมันทำให้เรามีตัวเลือกว่าเราอยากจะใช้กล้องแบบไหนก็ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินซื้อกล้องใหม่หลาย ๆ ตัวนะครับ เพียงแค่เราซื้ออุปกรณ์เสริมมาต่อเพิ่มเท่านั้นเอง ซึ่งในหัวข้อนี้เอาจริงมันตัดสินไม่ได้หรอกครับว่าใครเนี่ยดีกว่าใครนะมันขึ้นอยู่กับโจทย์การใช้งานของแต่ละคนนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ผมเองค่อนข้างชอบแบบ Insta มากกว่านะผมชอบความสามารถที่ ที่อย่างที่บอกก็คือมันสามารถจะเป็นกล้อง 4K ปกติ หรือว่าเหมือน GoPro อ่ะหรือว่าจะเป็นกล้อง 360 ก็ได้ในกล้องตัวเดียวกันอะไรเงี้ย เรื่องไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะแค่แบบปูพื้นให้ก่อน ถ้าคุณอยากดูไฟล์เต็มๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปดูกันได้ในรีวิวเต็มนะทำไว้ให้แล้วทั้ง 3 ตัวนะครับ ทางด้านสเปคเนี่ย GoPro ใช้เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน2.3 นิ้วนะครับ เป็นขนาดที่ก็เล็กแหละ เป็นขนาดของกล้อง compact เล็กๆ เหมือนเมื่อก่อนอะเซ็นเซอร์มันเล็กนิดเดียวนะครับ ซึ่งจะเล็กสุดในทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะถ่ายได้ที่ความละเอียด 23 ล้านพิกเซลนะครับ บันทึกวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ 5.3K 60 เฟรม แล้วก็ 4K ที่ 120 เฟรมนะครับ แล้วก็ถัดมาที่ Insta360 One RS เนี่ย อันนี้จะ พูดยากซะหน่อยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราติดโมดูลกล้องตัวไหนเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดโมดูลที่เป็นกล้องเซ็นเซอร์ 1 นิ้วเนี่ย ก็คือบอกได้เลยว่าไฟล์ภาพจะดีที่สุดในทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ One RS เนี่ยเป็นตัวเดียวที่สามารถจะติดโมดูลถ่ายวิดีโอ 360 องศาได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นกล้อง 360 ตัวหนึ่งเลยนะ ความละเอียดสูงสุดที่ถ่ายได้ก็คือ 5.7K ที่ 30 เฟรมนะครับ แต่ว่าถ้าจะเทียบกับตัวโมดูลกล้องปกติที่เป็น 4K Boost Lens นะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะได้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า Hero 10 ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เป็นขนาด1ส่วน2นิ้วนะ ซึ่งจะถ่ายภาพนิ่งได้ที่ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็วิดีโอเนี่ยจะได้มากสุดที่ 6K ในโหมด Wide Screen ซึ่งเป็นโหมดที่เหมือนเป็นลูกเล่นพิเศษของเขานะครับ สามารถที่จะทำภาพยาวๆเนี่ยอัตราส่วนภาพแบบ 2.35 ต่อ 1 สไตล์ cinema อะไรเงี้ยได้นะครับ ส่วนถ้าจะถ่าย 4K เนี่ยก็จะได้ frame rate สูงสุดที่ 60 เฟรม ถัดมาที่ DJI Action 2 นะครับ จะได้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่สุดที่1ส่วน 1.7 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่า GoPro ขึ้นมาเนี่ยมากพอสมควรนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคาดหวังได้ว่ามันน่าจะถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ Action 2 เนี่ยยังได้เลนส์มุมกว้างที่กว้างที่สุดในทั้ง 3 ตัวด้วยนะครับ อยู่ที่ 155 องศานะ เทียบเท่ากับเลนส์เนี่ย 12.7 มิลลิเมตรนะครับ มันกว้างแบบที่สุดในทั้ง 3 ตัวเลยแหละ ใช้จริงเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะว่าตอนที่เห็นภาพแบบภาพมันดูกว้างแล้วก็อลังการกว่าของ GoPro เนี่ยเยอะอยู่นะครับ ส่วนการถ่ายภาพนิ่งจะถ่ายได้ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ คือน้อยที่สุดในทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ส่วนวิดีโอเนี่ยจะได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 120p ครับ เรื่องต่อมาคือจอภาพนะครับ เรื่องพื้นฐานที่ผมมองว่ามันส่งผลต่อการใช้งานของเราเนี่ยอย่างมากเลยนะครับ GoPro เนี่ยจะมีจออยู่ 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังทำให้ไม่ว่าเราจะถ่ายตัวเองหรือว่าจะถ่ายบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันสะดวก มันสามารถที่จะสลับถ่ายทั้ง 2 อย่างได้แบบทันทีเลยนะครับ ส่วน DJI เนี่ย หากว่าเราต่อโมดูลที่เป็นจอเสริมนะครับ เราก็จะได้จอ2ด้านนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แต่ว่ามันจะต้องต่อโมดูลไง ซึ่งการต่อโมดูลเนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถจะเอากล้องลงน้ำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาลงน้ำก็ต้องเหลือแค่โมดูลกล้อง โมดูลกล้องก็จะมีจอแค่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นข้อจำกัดของ DJI Action 2 นะ แต่ข้อดีของจอภาพ Action 2 นะ คือมันเป็นจอแบบ OLED นะครับทำให้ สีสันที่ได้แล้วก็ contrast ที่ได้เนี่ยมันสดสวยดีมากๆเลยนะครับส่วน Insta360 One RS เนี่ยจะเป็นตัวที่คือยังไงก็แล้วแต่มันจะมีจอแค่อันเดียว มีจอแค่ด้านเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าจะใช้จอที่ด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราประกอบจอไว้ด้านไหน มันสามารถที่จะหันไปหันกลับได้ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะ ซึ่งมันจะไม่สะดวกตรงที่ว่ามันจะต้องเลือกก่อนถ่ายช็อตนั้นๆนะว่าเราอยากจะใช้จอที่ด้านไหน เพราะว่าถ้าเลือกไปแล้วจะมาสลับทีหลังก็ต้องมาถอดประกอบกันใหม่ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดจอนะครับ GoPro จะมีขนาดจอหลังที่ใหญ่ที่สุดนะ ใหญ่กว่าอีก 2 ตัวมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอีก 2 ตัวเนี่ยก็คือขนาดจอมันจะไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วก็ขนาดพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงประเด็นเรื่องของการพรีวิวภาพการจัดองค์ประกอบจัดเฟรมต่างๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากแตกต่างกันสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือมันคล้ายๆกัน ผมสามารถที่จะจัดเฟรมภาพแล้วก็ดูองค์ประกอบต่างๆ วัดแสงต่างๆ ในทั้ง 3 ตัวเนี่ยได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จอภาพของทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ การ setting เมนูต่างๆเนี่ยก็จะทำผ่านระบบทัชสกรีนเหมือนๆกันเลยนะ ซึ่งจากที่ผมเคยใช้มาหลายๆครั้งนะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบระบบทัชสกรีนของ DJI กับ Insta มากกว่านะ คือของ GoPro เนี่ยเอาจริงคือมันติดนิ้ว มันแตะแล้วไวติดนิ้วเนี่ยทั้ง 3 ตัวนะ แต่ว่าการตอบสนองของมันอ่ะ ผมไม่ค่อยถูกใจกับของ GoPro เท่าไหร่เป็นมาหลายรุ่นแล้วนะ แต่ว่าชอบของ DJI กับ Insta นะครับ โดยรวมในส่วนของหัวข้อจอภาพเนี่ย ส่วนตัวผมว่าดีที่สุดคือของ GoPro ครับ ที่มี 2 จอเลย แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้แบบสลับใช้ได้แบบทันทีอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่านะ ส่วน DJI กับ Insta เนี่ย ผมก็มองว่าหักข้อดีข้อเสียต่างๆ แล้วมันก็พอๆกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการกันน้ำกันบ้างนะครับ GoPro กับ DJI Action 2 เนี่ยสามารถจะกันน้ำลึกได้ 10 เมตรนะครับ แต่ว่า DJI เนี่ยมันจะมีข้อแม้อย่างที่บอกก็คือมันจะลงไปได้เฉพาะโมดูลที่เป็นกล้องเท่านั้นนะครับ ต่อโมดูลจอเสริมหรือแบตเสริมอะไรเงี้ยมันเอาลงไปด้วยไม่ได้นะครับ นั่นทำให้การบันทึกวิดีโอเมื่อลงไปในน้ำเนี่ยจะต้องใช้หน่วยความจำในกล้องเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีจำกัดอยู่ที่นั่นแหละ 20 กว่ากิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ หลังจากถ่ายเสร็จก็ต้องเอามาต่อกับโมดูลที่มีช่องใส่การ์ดแล้วก็โอนถ่ายข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง ส่วนในฝั่งของ Insta เนี่ยจะกันน้ำได้ 5 เมตรนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้คือจะต้องใส่เคสด้วยนะ ซึ่งตัวเคสเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นแบบปิดนะ มันแบบมันเปิดโล่งเลยแหละ เพียงแต่ว่ามันน่าจะช่วยให้ชิ้นส่วนต่างๆของ Insta เนี่ยมันประกอบกันได้แบบแน่นหนามากขึ้น เพื่อจะกันน้ำให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณอยากจะลงน้ำลึกเนี่ยทั้ง 3 ตัวมีเคสกันน้ำที่สามารถจะซื้อเพิ่มได้นะครับ ซึ่งสามารถจะทำให้ลงไปในน้ำเนี่ยได้ลึกถึง 60 เมตรนะครับ โดยรวมในหัวข้อนี้ผมว่าไม่ต่างกันมากนะ แต่ว่าผมค่อนข้างจะชอบแบบ GoPro ที่ลงได้เลย โดยที่มันไม่ได้มีข้อแม้ข้อยกเว้นอะไรที่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ระบบกันสั่นเนี่ยเอาจริงๆแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ คือทาง Zoom เนี่ยได้มีโอกาสทดสอบใช้ทั้ง 3 ตัวเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะ แล้วผมสามารถจะสรุปให้สั้นๆได้เลยนะครับว่าทั้ง 3 ตัวมีการสั่นที่ดีมากๆ คุณจะไม่รู้สึกผิดหวังอะไรเลยกับระบบการสั่นของทั้ง 3 ตัวนี้เพียงแต่ว่าการจะเปิดใช้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันอยู่นะครับในตัว Insta360 One RS นะครับซึ่งมันมีตัวเลือกว่าเราจะทำการสั่นในกล้องเลย หรือว่าจะไปทำในโพสต์ก็คือทำในแอปมือถืออีกทีหนึ่งนะครับซึ่งฟังนี้อาจจะมองว่ามันยุ่งยากนะครับแต่จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะคือในแอปของ Insta มันทุกอย่างมันง่ายมากนะมันสามารถที่จะทำการสั่นได้ปรับองศารับภาพยังได้เลยปรับทีหลังหลังจากถ่ายมาแล้วก็ทำในแอปได้นะครับ มันดีอะตัวแอปของมันนะครับแต่ทีนี้จุดที่มันเป็นประเด็นเนี่ยคือการที่จะทำการสั่นในกล้องนะครับมันจะทำให้การพรีวิวภาพหลังจอของ Insta มันจะหน่วง นะก็คือเวลาเราขยับมือไปแล้วเนี่ยภาพในจอมันจะตามมาอีกทีหนึ่งนะครับมันจะดูหน่วงๆแปลกๆนิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะต้องแบบไปทำทีหลังในแอปอย่างที่บอกนะครับซึ่งการไปทำในแอปเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียตรงที่มันไม่ได้จกมาเลยจากหลังกล้องใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงที่หนึ่งเลยคือมันประหยัดแบตในกล้องมากกว่าแล้วก็ตัวกล้องก็จะร้อนน้อยลงนะครับแล้วก็ด้วยพลัง CPU ของมือถือแน่นอนว่ามันแรงกว่า CPU กล้องแน่ๆนะครับการประมวลผลลดการสั่นผมว่ามันก็น่าจะทำออกมาได้ดีกว่า CPU ของกล้องเองนะครับ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเอาจริงมีอุปกรณ์เสริมเฉพาะตัวที่เป็นของค่ายของเขาเองแล้วทำออกมามีอยู่หลายชิ้นเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมรวมมาไม่หมดต้องขอให้ทุกคนลองไปดูในเว็บไซต์ของแต่ละเจ้าเอาเองนะครับเดี๋ยวข้างล่างมันจะมีลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะ แต่หลักๆเนี่ย พวกอุปกรณ์เสริมที่เอาไว้เมาส์ติดต่างๆอ่ะพวกติดตัวติดหมวกติดอกอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเมาส์แบบเดียวกันเลยนะก็คือไอ้เมาส์แบบเดียวกับ GoPro นั่นแหละนะครับ ตัว GoPro เนี่ย มันจะง่ายหน่อยตรงที่มันมีขาเมาส์อ่ะติดอยู่ด้านล่างเลยนะครับก็คือไม่ต้องต่ออะไรเลยลำพังตัว GoPro เปล่าๆเนี่ยมันต่อกับเมาส์ติดต่างๆได้อยู่แล้วนะครับส่วน DJI เนี่ยมันจะต้องติดตัว Magnetic Adapter Mount ก่อนนะซึ่งก็มีแถมมาให้ในกล่องตอนที่ซื้อตั้งแต่ชุดเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว Insta360 One RS เนี่ย มันจะต้องใส่เคสก่อนถึงจะติดกับเมาส์ต่างๆได้คือลำพังตัว Insta เนี่ย3ชิ้นประกอบเข้าด้วยกัน มันติดกับเมาส์อะไรไม่ได้เลยมันจะต้องมีเคสครอบอีกทีหนึ่งแล้วจะมีขาไปติดกับเมาส์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็โอเคแหละมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ฉะนั้นโดยรวมหัวข้อนี้มันก็บอกไม่ได้อีกแหละว่าใครจะดีกว่าใครนะครับเพราะว่าแต่ละคนมันก็มีข้อดีข้อเสียของตัวเองและอุปกรณ์เมาส์ติดต่างๆมันก็ใช้ร่วมกันได้อีกต่างหากนะครับแต่ว่า ถ้าโดยความเห็นของผมโดยส่วนตัวนะผมค่อนข้างชอบ DJI กับ Insta มากกว่าผมรู้สึกว่าอุปกรณ์เสริมที่เขามีอ่ะมันมีความแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจอยู่หลายชิ้นนะครับอย่างเช่น DJI เนี่ยจะมีเยอะเลยก็คือด้วยความที่มันเป็นแม่เหล็กมันจะมีอุปกรณ์เสริมที่ติดเป็นแม่เหล็กแบบเก๋ๆอย่างเช่นพวกฟิลเตอร์ที่แบบว่าติดแปะเข้าไปเลยอย่างเงี้ยอยู่เยอะเลยแล้วก็จะมีพวกแบบสร้อยคอที่เอาไว้แบบทำให้กล้องมันติดอยู่กับเสื้อเหมือนผมติดไมค์อย่างเงี้ยตัวสายรัดหัวแบบแม่เหล็กอะไรเงี้ยมันมีอยู่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ อย่างในฝั่งของ Insta เองเนี่ยก็จะมี mod อยู่เยอะเลยอย่างเช่น Boost แบตเตอรี่ที่เป็น mod ที่จะเพิ่มแบตให้ใหญ่ขึ้นได้ โมดูลกล้อง 360 โมดูลกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีของที่ผมชอบอย่างเช่นพวกไม้เซลฟี่แบบล่องหนก็คือถ้าใช้ไม้เซลฟี่ตัวเนี้ย แล้วติดกับโมดูลกล้อง 360 นะครับ มันจะทำให้ไม้เนี่ยมันหายไปจากภาพเลย คือในภาพมันจะมองไม่เห็นตัวไม้เซลฟี่เลยนะครับทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมุมมองมันจะเหมือนมุมมองของบุคคลที่ 3 ที่มองเข้ามาหาเราอีกทีหนึ่งอะซึ่งมันแบบมันเจ๋งแล้วมันแปลกดีอะไรเงี้ย ส่วน GoPro เอาจริงก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลย อย่างที่บอกว่ามันมี mod สำหรับเฉพาะตัวที่ออกมาเยอะมาก อย่างเช่นพวก mod ที่ทำให้แบบมีจอพลิกมาด้านหน้าเป็นจอใหญ่ mod ที่เป็นไฟส่องสว่าง mod ที่เป็นตัว media mod อะไรเงี้ยที่ทำให้สามารถจะต่อไมค์ 3.5 มิลลิเมตรได้ แล้วก็มีสาย HDMI ที่สามารถจะต่อได้ ซึ่งตัวอื่นๆมันไม่มีในส่วนนี้เลยนะครับ ด้านแบตเตอรี่เนี่ยบอกได้เลยว่าคือพอเป็น Action Cam เนี่ยยังไงแบตก็หมดเร็วอยู่ดีนะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี่ย บันทึกวิดีโอเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันมากนัก คือมันจะอยู่ช่วงประมาณแบบชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ขึ้นอยู่กับ format วิดีโอที่เราถ่ายว่าความละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ระยะเวลามัน ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนที่เราน่าจะใส่ใจคือวิธีที่เราจะเปลี่ยนแบตก้อนต่อไปของแต่ละตัวมากกว่า มันเป็นจุดที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คืออย่าง GoPro เนี่ยมันเป็นตัวเดียวเลยที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแบตเป็นก้อนๆได้เลย คือถอดแบตออกมาเอาแบตก้อนใหม่ใส่เข้าไปอะไรเงี้ย มันสามารถจะชาร์จแบต ก้อน 2 ก้อน 3 รอเอาไว้ก่อนได้นะครับ แต่ว่า DJI Action 2 กับ Insta One RS เนี่ย มันทำแบบเดียวกันไม่ได้ คือแบตอย่าง DJI เนี่ยแบตมันเป็น built-in นะครับ Insta เนี่ยมันก็เป็นโมดูลของแบตเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเตรียมก็คือมันจะต้องเตรียม โมดูลแบตเผื่อไว้หลาย ๆ อันแทนอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าคุณอยากยืดอายุแบตเนี่ยทั้ง 3 ตัวก็รองรับที่จะแบบเสียบ USB แล้วก็ชาร์จไปใช้ไปได้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะ ทุกคนก็ลองเลือกดูว่าตัวเองต้องการกล้องในลักษณะไหนนะ มันไม่ได้แบบทับลายกันสักทีเดียวนะใน 3 ตัวเนี้ยนะ อย่าง GoPro เนี่ยเอาจริงมันก็เป็นตัวเลือกที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ คือเขาสร้างชื่อมานานในตลาดนี้นะครับ แล้วก็ยากที่ใครจะ มาแทนที่เขาได้นะ ซึ่งผมว่า Hero 10 เนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่safe มากๆเลยก็คือมันทุกอย่างมันทำออกมาได้สมดุลดีนะครับ สเปควิดีโอก็ทำได้สูงนะครับ ตัวกล้องเนี่ย อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาแปลกใหม่มากนักนะเหมือนอีก 2 ยี่ห้อนะครับ แต่ว่า ก็เป็นตัวเลือกที่ผมว่าเลือกไปยังไงก็แบบไม่รู้สึกเสียดายเงินแน่นอน ก็โดยรวมผมว่าถ้าคุณต้องการ Action Cam ไปใช้งานแบบลุยๆนะ เน้นถ่ายเก็บภาพในสถานการณ์ที่มันโลดโผนต่างๆ GoPro มันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่า มันมีความแข็งแรงทุกอย่างมันเป็นก้อนเดียวกัน มีจุดเชื่อมต่อเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็เมาส์ติดต่างๆเนี่ยก็ขันด้วยน็อตที่มันแน่นหนาเลย GoPro น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ถ้าใครใช้งานแบบนี้นะ ส่วน DJI Action 2 นะครับ ผมว่ามันเป็นกล้องที่เป็น Action Cam แต่ว่ามันไม่ได้แบบชนกับ GoPro ตรงๆ ขนาดนั้นอะลักษณะการนำไปใช้งานมันมีความแตกต่างกันอยู่ จุดมุ่งหมายในการนำไปใช้ มีความแตกต่างกันนะครับด้วยความที่กล้องมันตัวเล็กเนี่ยแล้วเป็นแม่เหล็กด้วยมันทำให้เราสามารถที่จะดูดติดกับพื้นผิวที่เป็นเหล็กได้แล้วก็ทำให้มันอ่ะสามารถจะเข้าไปติดในจุดที่มันเข้าถึงได้ยากอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆมันติดตั้งง่ายด้วยแหละมันเจ๋งดีตรงเนี้ยก็คือพอมันเป็นแม่เหล็กอ่ะมันรวดเร็วจะติดอะไรก็แบบแป๊กแป๊กแป๊กเข้าไปมันง่ายกว่า GoPro ที่จะต้องมาแบบ ใส่สลักปลดล็อกขันนู่นขันนี่อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับบางคนผมว่า Action 2 มันก็อาจจะตอบโจทย์เขามากกว่าก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะรู้ก็ต่อเมื่อได้สัมผัสตัวจริงๆเท่านั้นนะครับภาพเนี่ยบอกไม่ได้เลยก็คือวัสดุแล้วก็สัมผัสของ Action 2 เนี่ยมันดูแข็งแรงแล้วก็พรีเมียมที่สุดใน Action Cam ทั้งหมดแล้วนะครับก็ถ้าคุณอยากได้กล้องแอคชั่นแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเอาไปลุยอะไรมากนักใช้ท่องเที่ยวลงน้ำบ้างเล่นผาดโผนเบาๆแล้วก็ชอบความแปลกใหม่ชอบ gadget เจ๋งๆอะไรเงี้ย DJI Action 2 มันก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับและสุดท้ายนะครับ Insta360 One RS เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ผมชอบแนวคิดการเป็น modular ของเขามากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าคือส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกเขาทำมานานแล้วด้วยแหละทำให้ mod ของเขามันมีเยอะแล้วเรามีความหลากหลายในการเลือกเนี่ยเยอะกว่า DJI เยอะมากนะครับแล้วก็ การซื้อมาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่า One RS ในชุด Twin Edition นะมันคุ้มค่ามากในราคาแบบ 19,500 อ่ะเราจะได้ทั้งกล้อง 4K ที่เป็นกล้องแบบเดียวกับ GoPro แล้วก็ได้โมดูลที่เป็น 360 เป็นกล้อง 360 มาด้วยนะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถจะมีกล้อง 2 แบบได้เลยในการแบบเนี่ยจ่ายเงิน 19,500 เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับตัวหนึ่งไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้การเก็บภาพเก็บความทรงจำของเรามันสนุกขึ้นได้อีกเยอะเลยครับกับการมีกล้อง 360 เนี่ยนะ ผมว่า One RS อะทำให้เราได้ภาพที่หลากหลายครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบสนุกสนานกับการสร้างมุมภาพที่มันแปลกใหม่นะครับ One RS เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยอยากได้รายละเอียดเพิ่มก็ไปดูกันได้ในรีวิวเต็มทำเอาไว้ให้แล้วทั้ง 3 ตัวนะครับส่วนในเรื่องของราคาแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อจะอยู่ด้านใต้ในคำอธิบายของวิดีโอด้านล่างเช่นเคยก็อย่าลืมเลื่อนลงไปดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ